สวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามีพามาดูการเดินพาเหรดกีฬาสีโรงเรียนนะคะ วันนี้บีน่ากับปาวานก็มาเดินพาเหรด เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเขาอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวแม่เดินไปดูก่อน อันนี้เขากำลังตั้งขบวนกันอยู่นะคะ น้องบีน่ากับน้องปาวานอยู่สีเขียวเหมือนกันเลย เดี๋ยวแม่พาเดินไปดูว่าอยู่ตรงไหนกันนะ ตรงนี้ก็เป็นขบวนโยธวาทิตนะคะ พี่เขาเล่นเก่งมากๆเลย นี่เจอแล้วปาวานกับบีน่านะ อยู่หน้าตึกพอดีเลย เอ๊ะ เอ๊ะ มีใครกำลังร้องไห้อยู่หรือเปล่า ไปดูกัน ใครเนี่ย บีน่าร้องไห้เฉยเลยนะคะ ไม่อยากเดินพาเหรดซะงั้น
แม่ร้อนไหม
ไม่ร้อนเท่าไหร่ โอเคไหมคะ
แม่เดินตามปลามานะ
ได้ได้เดี๋ยวเดินตามพี่เขาจะ
เอาล่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเคลื่อนขบวนกันแล้วนะคะ เด็กๆก็จับมือกันเดินนะ เดินตามเสียงกองพาเหรดไปนะคะ บีน่าก็ยังร้องไห้ไม่หยุดเลยนะ ทำยังไงกันล่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
เด็กๆสีเขียวน่ารักกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็พากันเดินแบบน่ารักมาก นู่นฝั่งนู้นสีฟ้านะ คอยต่อคิวอยู่นะ พี่วานเนี่ยอารมณ์ดีสุดๆไปเลยนะ ได้จับมือน้องนะ น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ส่วนบีน่าก็ยังร้องไห้ไม่หยุดเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเห็นแม่แล้วยิ่งร้องเลยนะ
ลูกเราเอง
<laughs> สงสารคุณครูมากเลยนะคะ แต่น้องก็คงแบบตื่นเต้นแล้วก็ไม่คุ้นเคยกับสถานการณ์แบบนี้เนาะ เดี๋ยวปีถัดๆไปก็ถ้าเกิดได้เดินอีกก็น่าจะไม่ร้องแล้วแหละเนาะ ตอนนี้ก็อายุ 3 ขวบกำลังจะ 4 ขวบนะคะ อาจจะงอแงไปบ้างเนาะ ต้องขอโทษคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะคะ
ดีเขายังยอมเดินนะคุณแม่
ใช่ค่ะ แต่ตั้งท่าร้องตั้งแต่แข่งกีฬาแล้วค่ะถ้ามายังไงก็ร้อง
ร้องตั้งแต่แต่งหน้าไหมอ่ะ
แต่งหน้าไม่ร้องค่ะเพิ่งมาร้อง แป๊บเดียวแป๊บเดียว อ๋อจะถึงแล้ว
นะคะหนึ่งเดียวในโรงเรียนก็ยังร้องอยู่เหมือนเดิมนะคะดูสิคนมากมายบีน่าก็ร้องอยู่คนเดียวนะคะผู้ปกครองคนไหนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างนะ หม่ามี้ก็สงสารน้องมากเลยนะแต่ก็อยากให้น้องเดินให้จบงานนะคะไม่อุ้มออกมาก่อนนะ สู้ๆนะบีน่า นอกจากเรื่องร้องแล้วนะคะหม่ามี้ขออวดนิดนึงชุดของบีน่าหม่ามี้เป็นคนเย็บให้เองนะคะออกแบบแล้วก็ตัดเย็บให้เองนะมีแต่คนชมว่าบีน่าชุดสวยน่ารักมากนะคะแต่ว่าเจ้าของชุดดูร้อง <laughs> ร้องไห้น่าสงสารมากเลยโอ้ยลูกๆโอ้ยตายแล้ว <laughs> โอ้ย ตอนนี้ก็เดินเข้ามาในพิธีแล้วนะแล้วเขาก็จะเดินไปแล้วก็ไปยืนต่อแถวกันที่หน้าท่านประธานนะคะนี่พี่ๆสีแดงก็สวยมากเด็กๆสีแดงก็น่ารักกันมากเลยเห็นไหมไม่มีใครร้องไห้เลยเก่งกันมากๆนะคะแต่ว่าบีน่าเนี่ยเขาจะเป็นคนค่อนข้างที่จะขี้อายนะคะไม่อยากแบบแสดงออกเยอะๆแบบนี้ต่อหน้าคนเยอะๆอย่างนี้นะคะแต่ว่าการแข่งกีฬาหรืออะไรเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะโอเคเนาะถือว่าเขายังเด็กอยู่อายุน้อยอยู่ก็อาจจะมีอาการแบบนี้ได้บ้างซึ่งจริงๆอ่ะมามีก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยนะคะไม่เป็นไรถึงจะเป็นแบบนี้แต่พอน้องโตขึ้นนะน้องก็จะปรับตัวได้แล้วก็จะไม่มีอาการพวกนี้ละเนาะแต่ยังไงก็ต้องขอโทษคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองพี่ๆที่มาในงานกีฬาด้วยนะน้องอาจจะร้องดังนิดนึงนะคะ ตอนนี้สีเขียวของบีน่าก็เข้าประจำที่แล้วนะคะคุณครูก็คอยดูแลประกบน้องอยู่ไม่ห่างนะคะเพราะว่ามีน้องคนเดียวที่ร้องงอแงนะคะคุณครูก็ใจดีมากๆก็จะคอยช่วยเหลือดูแลน้องแล้วก็ปลอบไม่ให้น้องร้องนะคะเพราะว่าเขาไม่ให้ผู้ปกครองเนี่ยเข้าไปในลานพิธีนะคะแม่ก็ได้แต่รออยู่ข้างนอกแล้วก็ต้องใจแข็งนะต้องแบบยกหน้าที่ให้คุณครูต้องขอบคุณคุณครูมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดีใจที่สุดเลยนะคะที่โรงเรียนเปิดเพลงนี้นะคะน่าจะเป็นเพลงมาร์ชโรงเรียนนะคะซึ่งเป็นเพลงที่บีน่าชอบมากนะแล้วก็เปิดฟังก่อนนอนทุกคืนเลยนะคะเห็นไหมเห็นบีน่าไหมอยู่มุมซ้ายนะเนี่ยหยุดร้องไปแล้วนะคะแล้วก็ตั้งใจฟังเพลงมากๆเลยนะคะดีใจสุดๆเลยนะนึกว่าจะไม่หยุดร้องซะแล้ว
ไปยืนข้างนาซ่าเร็ว
ตอนนี้ท่านประธานก็ได้ปล่อยลูกโป่งสวรรค์เปิดงานกีฬาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆกรี๊ดกันมากเลยแม่ชอบมากเลยนะคะ กีฬาสีโรงเรียนเนี้ยเขาแบบว่ามีอะไรเขาก็พร้อมกันกรี๊ดพร้อมกันแบบเชียร์แบบโอ้มีความสุขมากๆเลยเนาะโอเคมากๆเลย ต่อไปนักกีฬาดีเด่นของโรงเรียนนะคะ ก็จะมาจุดคบเพลิงเนาะเพื่อเริ่มกีฬานะคะ
มีบุตรด้วยกันหนึ่งคนคือเด็กชายชยพลคงแก้วอายุ 9 ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษา
ตอนนี้ก็เสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็ทยอยออกจากสนามแล้วนะ เดี๋ยวเราไปรับปาวานกับบีน่ากัน แล้วบีน่าก็เลิกร้องแล้วนะคะ ยิ้มแล้ว โอ้โหนะคะ เดินพาเหรดเสร็จแล้วเปลี่ยนชุดเป็นชุดกีฬาสีเขียวแล้วนะคะ เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย ไอตัวงี่เง่าขี้ร้องเมื่อเช้าหายไปไหนแล้วเนี่ย
เย้ เย้
โอ้โห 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 เชียร์กีฬามันมากนะคะ คนนี้ โอ้โห โอ้โห
นะ อีน่าเชียร์ช่วยอีน่าเชียร์
โอ้โหนะคะ การร่วมกิจกรรมการเต้นกับกองเชียร์นี่อย่างมันเลยนะ <laughs> เชียร์ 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 ตอนนี้ก็มีเพื่อนขึ้นมาสแตนเชียร์กันอยู่3คนแล้วนะคะ <laughs> โอ้พอตอนนี้สนุกมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวมามีจะพาไปดูตอนที่ปาวานกับบีน่าแข่งกีฬานะคะ อันนี้เป็นการแข่งวิ่งผลัด4x100นะคะ อ๋อแล้วก็สีเขียวได้เหรียญทองนะคะอันนี้เป็นการชักกระเยอะนะ อันนี้เป็นสีเขียวของพี่ป้าวานเห็นไหมอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็แข่งกับสีเหลืองนะคะเราดูว่าเป็นยังไง
สีเหลืองสู้สู้สีเขียวสู้สู้
ผลออกมาก็คือสีเหลืองชนะนะคะ ไม่เป็นไรสนุกมากๆเลยต่อไปดูว่ายน้ำกันดีกว่านะคะ เป็นการแข่งขันส่งบอลในน้ำของน้องอนุบาล1นะคะ มาดูกันเลยนู่นบีน่าลงมาแล้ว อันนี้เป็นพี่วานนะคะ ตาของอนุบาล2อนุบาล3แล้วนะคะ นี่พี่วานก็รอคิวอยู่นะ โอ้พี่วานนะคะ กระโดดตึงลงมาเลยนะคะ กระหายชัยชนะมากๆ อยากได้เหรียญนะคะ
สีแดงมาเป็นที่หนึ่งนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการรับเหรียญรางวัลแล้วนะคะ อันนี้เป็นของน้องบีน่านะ
เวลารับเหรียญขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับด้วยนะคะ ยกมือไหว้สวยๆหล่อๆเลยให้นะคะ ให้คุณป้าผอนะคะ เก่งมากเลยนะคะ
ต่อไปก็เป็นการถ่ายรูปนะคะกับท่านผอ.นะ ที่ประวัติเรียกคุณป้าผอ.ที่น่ารักนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ต่อไปก็เป็นพี่ปาวานนะคะ ได้ที่3ได้เหรียญทองแดงนะคะ
ไหนได้กี่เหรียญ เออโอเค
ใช่ค่ะเอาไปวางรวมกันเนี่ย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวรับเหรียญเสร็จแล้ว ถ่ายรูปกับท่านผอ.
เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปกับท่านผอ.นะคะ เรียบร้อย
ระหว่างนี้นะคะก่อนที่จะปล่อยแยกย้ายให้นักเรียนกลับห้องเรียนนะคะคัรูแม่สีและนักเรียนแต่ละสีนะคะ
คร บเย้ โชว์เหรียญหน่อยเย
ใช่เดี๋ยวให้คุณครูเก็บไว้นะนี่ของเพื่อนอันนึง
้ ครับ ไปไปเปลี่ยนชุด บ๊ายบายเจอกันตอนเย็น
ตอนนี้เราตัดภาพมาที่วันงานนะคะ คุณครูเรียกปาวานให้ไปแข่งเกมนะคะ เกมซุปเปอร์แมนนะ ใส่กางเกงแล้วก็วิ่งผลัดไปนะคะ พอไปถึงอีกฝั่งหนึ่งก็เปลี่ยนกางเกงให้เพื่อนใส่นะคะ ผลัดกันวิ่งนะ เย้ วิ่งผลัดเมื่อกี้นะคะ ได้เหรียญเงินนะคะ สุดยอดไปเลยค่ะ เด็กๆ สีเขียวสู้ๆ ขึ้นไปรับเหรียญกันแล้วนะคะ ไปรับเหรียญนะคะ ได้เหรียญเงินครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โห เอาเหรียญมาโชว์ใหญ่แล้วนะ
เย้
ต่อไปนะคะ คุณครูบอกให้ป๊าป๊าไปช่วยดึงชักเขยอนะคะ กับทีมผู้ปกครอง เรามาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
ยืนเชียร์ยืนเชียร์ป๊า
แล้วป๊าป๊าก็ขึ้นไปรับรางวัลเหรียญทองเลยนะคะโอ้โหตบมือให้ป๊าป๊าหน่อย สำหรับงานกีฬาสีสีเขียวของปาวานก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ถ่ายคลิปนะ เหรอ บ๊ายบายก่อนจบคลิปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย